ยังนะยังนะอ้าวหาได้เลยดำก็ลูกดำหากัน
ดำกันทำไมวะ
ดำเร็วดำเร็วดำเร็วใครเจอไหมเจอไหม
ดำทำไมวะ ได้เลย
4 5 6 7 8 9 10
ลูกเอาอะไรลูกฮะ <laughs> เดี๋ยวมันไหลลงตกลงแม่น้ำไปเลย
น้องโมเดล channel
กำลังพื้นเพราะจะเอาสระลงเนี่ยป๊าป๊าก็กำลังอุบสระเป่าลมให้เสียงก็จะดันหน่อย เปียกไปแล้วเตรียมพร้อมจะเล่นน้ำกันแล้ว หาได้แล้วเหรอหาหมดแล้วเหรออ้าวน้องโมเดลหายังไม่ได้เลยมาใส่แว่นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใส่ตะกร้ากลับมาใหม่ เอาเลยน้องเดลขยายหน่อย เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วใครได้กี่ตัว ใครได้กี่ตัวโอ้โหเดลได้3ตัว เอาไปเดลใส่ตะกร้าเลยลูกไปเดลใส่ตะกร้าเลย เอาหาใหม่ไปเดลใส่ตะกร้าไปหาใหม่ หาใหม่เลยลูก
ทำไมหนูมา
มีลูกปัดด้วยนะ
ไม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกเราต้องไอ้นี่อ่ะหาใครหาได้ก็เอาไปลูก
พี่พอแล้วถ้าพี่เห็นอีพี่ก็จะเก็บ
หมดย่างหมดย่างมานับเลย
อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตรงเนี้ยหาสิเร็วเนี่ยเห็นรอยป่ะเนี่ยตัวอะไร
อ่ะน้องไม่ได้ 3พี่เจเนยได้เท่าไหร่ ลูกปัด2
อยู่ไหนอะ
สัตว์ทะเล 2 4สัตว์ทะเล
ไหนอะ มันอยู่ในนั้นน่ะ
4 6
มันอยู่ในนู้น
7ลูกปัด2สัตว์ทะเล7
7 8 9
ลูกไหนหนูได้ยังหรอ ไหนมานับเร็วมา
มันเป็นรอย
กี่ตัว 1 2ลูกปัด1 3สัตว์ทะเล3ลูกปัด2
เฮ้ยมันหายไป
อ้าวหาเลย มาเร็วใครได้กี่ตัวมาให้แม่เลย
เฮ้ยเราเก็บมา
น้องเดลมาเรียกกี่ตัวลูกมาใส่เลยเดี๋ยว2เนยนับเลยน้องเนยนับ
2 4 6 8 ตัวค่ะทั้งหมด
เฮ้ย
นี่ไงใต้ขาเนี่ยมาข้างหน้าพกลุกแล้วลูกเนี่ยมาหน้าพกลุกลูก ลูกปัด1 2 1 2 3 4 5นี่สัตว์ทะเลได้5ครบหมดยัง
ยังเหลือลูกปัดลูกหนึ่ง
อย่างนี้ต้องหาลูกปัดมันถึงจะหายากกว่าเนาะ
ปะ ใช่
เนาะมันลอยน้ำอย่านะไปเอาลูกปัดให้ก่อน
เล่นไหม หนูดำไม่ได้
หนูดำได้หนูก็สระใหม่สิลูก
ผม โอ้สะวันติดกันเลยเนี่ย
สระใหม่สิลูกหนูพกลูกดำน้ำละ เนยก็มัดผมไว้ข้างบนสิ ม้วนม้วนม้วนข้างไปไว้ข้างบนเหมือนเดิมมาลูก
ได้
อ่ะดำเลยพวกลูกกับน้องโมเดลดำเลยลูกดำน้ำกันลูกดูน้องเนย เดินลงมาซะไอ้มัดข้างนอกก่อนก็ได้ลูก
นี่พวกลูกเนี่ยแมวเนี่ย แมวเนี่ย
นี่แม่แจงก็ไปเอาลูกปัดมาอีก ไม่รู้นะกี่ลูกอ่ะเก็บลูกปัดได้แล้วใส่ถ้วยเลยนะ โอเคไหมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเต็มมือนะ
อันนี้เอาวางไว้ขอบสระเลยไม่สนใจ
แล้วแต่เลยใครจะถือใครจะวางก็ตามใจ
มา
โอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องเดลได้ถือไว้สิลูกถือไว้เดี๋ยวหาลูกปัดได้หนูจะได้นั่นเลยเอาวางไว้กันโอเคแป๊บนึงนะยางนะยางนะอ้าวหาได้เลยเอาเลย ดำเลยลูกน้องเดลดำหาเลยลูกยังไม่ถือให้อ่ะ ดำหาเลยลูก ดำหาก็ลูกดำหาก็เลยลูก
โอ้ยช้อน
ดำหาใส่มือไว้แล้วค่อยมาวาง ดำหาใส่มือก่อนแล้วค่อยมาวางมา วางไว้ขอบสระ
ใส่บอกว่าให้ใส่ฟองก็ดีนะ
เดี๋ยวดำหาก่อน ดำก็ลูกดำหากัน
ดำกันทำไมวะ
ดำเร็วดำเร็วดำเร็วใครเจอไหมเจอไหมเจอเปล่า
ดำทำไมวะ ดำกันทำไมข้าอยากรู้ค่ะ
โอ้โห ลูกได้มาเพียบเลย เดี๋ยวใส่ถ้วยเลยลูก มาเดี๋ยวเอาถ้วยมาให้แม่มา
อาบุรุษให้
เดี๋ยวได้สองแล้วเดี๋ยวปามดำยัง
ว้าย
ได้แล้ว
ปุ๊กลุกถ้วยนี้ค่ะ นี่ปุ๊กลุกถ้วยนี้
ว้ายน้องเดี๋ยวเย้มาแล้ว
ได้ไหมได้ไหมหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วมานับเร็วมา
เดี๋ยวดูก่อนนะ
หนูจะโยนเอง
เอาหนูจะโยนเองอ๋อ
ไม่ยังค่ะนับก่อนค่ะนับก่อน
มา นับ
นับว่าใครได้กี่คน
น้องโมเดลได้2 เมตรอ่ะ
เม็ด น้องไม่ได้2
ของ
เม็ดแยกออกมา
อันนี้ของปุ๊กลุกมานับเลย ของปุ๊กลุกก็นับลงไปเลย 4ไม่ต้องนับหรอกเลยได้เยอะกว่าอยู่แล้วถูกไหมไม่ต้องนับหรอกลูก มาเอาไปเดียวนี่อย่าให้น้องจะโยนอ่ะ
แค่นี้
เอาไปเดียวมา
อย่าเพิ่ง
หาเริ่ม
อยู่เฉยๆก็ได้อะ
ให้น้องดำหาจะได้ฝึกน้องให้ดำน้ำด้วยลูก จะได้ฝึกน้องให้ดำน้ำ
หนูดำไม่ได้
เดี๋ยว
หนูดำไม่ได้
บุกลุกมาใส่ก่อนแล้วบุกลุกมาใส่ก่อนเต็มมือละ ข้างหลังนะน้องเดวข้างหลังหนูเต็มเลยลูกข้างหลังต้องตู้ดับบุกลุก
มาแย่งเจ๊กัน
บุกลุกอ่ะใส่นี่อ่ะบุกลุกใส่ก่อน เต็มมือแล้วลูก ข้างหลังเต็มเลยลูกแม่เห็นเต็มเลยนะ
เห็นเต็มเลย
เดี๋ยวมังนี้ลูกเดี๋ยวมังนี้เดี๋ยวมังนั้นแม่ถือให้แม่ถือให้บุกลุกมังนี้อุ้ย เดี๋ยวแม่เก็บให้ลูก อ่ะลูกเร็วละมังนี้เดี๋ยวนู่นเต็มเลยนู่น
หน้าเต็มเลย
เห็นเปล่าเห็นเปล่า เดี๋ยวต้องตูดเจ๊เนยนะเดี๋ยว เนยให้น้องไปลูกเนยให้น้องมั่งลูกให้น้องจะได้ดำน้ำลูก
พอแล้วให้หาเลยเนี่ย สองคนรวมกันเลย
ลูกนี่ลูกอันนี้
อ่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยัง
โอ๊ยโอ๊ย
ยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกเปล่าโมเดลได้เท่าไหร่ลูก1 2 2 4 6 8น้องโมเดลได้8 ปุ๊กลุกได้ 6
ให้น้องสองคนรวมกันเลย
ปุ๊กลุกได้6
อยู่เฉยๆไม่เอา
ไป13ถูกไหมวะ6 8เท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่ รวมกันเลย
อย่าเพิ่งรวมกันเจ๊ให้รวมกันเลย
8 9 10 11 2 13 14
นับให้แม่จ๋านับให้แม่จ๋านับ
14 ปุ๊กลุกกับน้องโมเดลรวมกันไป14
เอาน้ำออก
หนูน้อย
เจ๊เนยน่าจะเยอะกว่า อยู่แล้วล่ะ
2
อ๋อนี่
4 5 6 7 มุก8 9 10 11 12
13
13
13
13
โอเค13
เย้เราได้13
4
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลงให้เจเนยนับกันลง
6 8
บุ๊ก
10
มาทำก่อนน้ำ
14
เกินอยู่แล้ว
16
นี่
18 19
9 โอเคเดี๋ยวใหม่มา
ได้ 10
รวมกัน ลูกเอาอะไรลูกฮะ
เดี๋ยวสองคนช่วยกันหานะพี่หาคนเดียวนะ
ไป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 
งำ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 
งำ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 
เอาย่างพร้อมย่าง
ลูกขอโยนลูกปัด
ได้อย่าเพิ่งโยนนะลูกแป๊บนึงนะเราที่เจเนยก่อน หนูโยนในนั้นเลยก็ได้ในสระเลยก็ได้ลูกเดี๋ยวหนูจะกระโดดลงไปอีกนะ ช่วยกันโยนน้องโมเดลช่วยกัน โอเค ช่วยกันช่วยกัน
นับหนึ่งพอเทหมดแล้วหาย
ไปปุ๊กลุกเป็นเดียวหาเลย
1 2 3เรียบร้อยลองไป
หาได้มาให้แม่ลูก แล้วใครหาได้โหเต็มเลยนี่ มาเดี๋ยวมาหาแม่กันมา ใส่แว่นกันอันนี้ก็จะทำเป็นน้ำฝนนะเร็วมา เร็ว โอ้ย โอ้ย ดู
เฮ้ยน้ำแรงมากเลยอะ
เก็บลูกปัดก่อนไหมเดี๋ยวลูกปัดมันไหลลงน้ำนะช่วยเก็บลูกปัดก่อน เดี๋ยวมันไหลลงตกลงแม่น้ำไปเลย เร็วช่วยเก็บลูกปัดกันเร็ว
แล้ว
ช่วยเก็บลูกปัดหน่อย ใส่ตะกร้าเลยลูกเก็บลูกปัดใส่ตะกร้าเลยลูก
ลูกลอยเต็มเลย เนี่ยเห็นว่ามันลอยใช่ไหมมันดูแบบก้อนขึ้นมาอย่างนี้เลย
ใส่ตะกร้าเลยลูกน้องมาเดว
ก้อนอย่างนี้เลยอะ